ลูกๆแต่ก่อนก็เชื่อฟังเราดี แต่พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นต่อต้านไม่เชื่อฟัง เถียง ไม่ยอมทำตามที่พ่อแม่บอกนะคะ แล้วก็เกิดการทะเลาะเกิดการถกเถียงกันบ่อยครั้งนะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ มาปรึกษาเยอะมากๆนะคะ กับประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงดีคะ จะบอกว่าพ่อแม่มักจะคิดว่าการที่ลูกเชื่อฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเราถูกสังคมปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ ที่ว่าคำพูดที่บอกว่า เด็กดีคือเด็กที่เชื่อฟังผู้ใหญ่นะอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่เชื่อฟังเนี่ยเราจะไม่ปลอดภัยนะคะ เราอาจจะตกอยู่ในอันตรายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเด็กดีคือเด็กที่เชื่อฟังนะคะ แต่นิดาจะบอกว่า มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ ลองคิดภาพดูอย่างเด็กไทยเองในระบบการศึกษาเนี่ยนะคะ เมื่อโตมาแล้วทำไมเขากลับถูกวิจารณ์ว่าไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ มันเกิดมาจากอะไร มันก็เกิดมาจากความคิดนี้ที่เราปลูกฝังเด็กว่าต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ อย่าเถียง อย่าไม่ต้องคิดเองให้เชื่อฟังผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ว่าไงก็ว่าตามนะคะ แล้วเมื่อเราถูกหล่อหลอมมาในระบบการศึกษาแบบนี้เนี่ยนะคะ โตมาเราก็ไม่กล้าที่จะคิดอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ไม่ได้รับการฝึกให้คิดอะไรที่ เป็นการริเริ่มนะคะ ขึ้นมาด้วยตัวเองด้วยซ้ำ เพราะว่าชินแล้วที่จะมีคนป้อนความรู้ให้ ชินแล้วที่อยากรู้อะไรถูกต้องก็ถามผู้ใหญ่สิ ถามครูสินะคะ อันนี้แหละมันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลถึงเรื่องของการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ส่งผลถึงเรื่องของการ เรื่องของ innovation นะคะ ในการทำงาน ในการที่จะคิดออกนอกกรอบ คิดให้มันแตกต่างจากคนอื่น ทีนี้พอเรามายุคนี้ที่มันมี disruption เยอะไปหมดเลยเนี่ยนะคะ เราก็รับมือไม่ทันไง เพราะว่าเราไม่ได้ถูกฝึกให้เป็นนักคิดในรูปแบบนั้นมาก่อนนะคะ ดังนั้นอยากจะท้าทายให้ทุกคนได้เริ่มกลับมาคิดกันค่ะว่าการที่เราเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดีเด็กเชื่อฟังอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงหรือเปล่านะคะ สนับสนุนให้ทุกคนเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดีค่ะนะคะ แต่การเป็นเด็กดีไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเด็กที่เชื่อฟังผู้ใหญ่เสมอในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วการที่พ่อแม่เลี้ยงลูกแล้วลูกดันเป็นคนที่เชื่อฟังหรือว่า obedient เนี่ยเรียกว่าทำตามบอกไงก็ทำตามนั้นบอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวาเนี่ยนะคะ มันเหมือนจะง่ายกับผู้ใหญ่มากกว่า เพราะว่าผู้ใหญ่ก็ออกคำสั่งอย่างเดียว สั่งอย่างเดียวแล้วลูกก็ไปทำตามนะคะ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีในระยะยาวเลยนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่กลยุทธ์วิธีการที่จะเลี้ยงเด็กให้เติบโตมาเป็นนักแก้ปัญหาที่ดี เติบโตมาเป็นคนที่คิดริเริ่มสร้างสรรค์ เติบโตมาเป็นเด็กที่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณกำลังเลี้ยงฟรีซเขาให้เป็นเด็กที่ทำตามที่คนบอกอยู่ตลอดเวลา แล้วจุดไหนหรอที่เราจะเริ่มให้เขาคิดด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมาคาดหวังให้เขาเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นึกออกไหมคะ ตอนเป็นเด็ก 5-6 ขวบเชื่อฟัง เชื่อฟัง เป็นวัยรุ่น 15 16 17เชื่อฟัง เชื่อฟัง เชื่อฟัง พอเขาโตมา 30-40 อ้าวทำไมคิดอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ล่ะ เรากลับไปตำหนิเขาแบบนี้นะคะ แต่คุณอาจจะลืมคิดไปว่าก็เขาไม่ได้ถูกเลี้ยงมาให้คิดอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้น การที่เราบอกว่าลูกไม่เชื่อฟังอันนี้ไม่ใช่เป็นปัญหานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของขั้นพัฒนาการช่วงอายุ 12-18 ให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่จะอธิบายก็อยากจะนำเสนอคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งหลายๆคนได้รู้ว่าเราทำ workshop นะคะ Awaken Parents Workshop ซึ่งเป็น workshop ที่สอนให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ตื่นรู้ แล้วก็มีวิธีการสไตล์การเลี้ยงดูแบบโค้ชนะคะเลี้ยงลูกเพื่อที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของเขาออกมา แล้วก็เพื่อที่จะเลี้ยงให้เขาอ่ะมี self esteem ที่สูงนะคะ มีความมั่นใจที่เป็นของแท้ๆที่ออกมาจากภายในเลยเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการที่เขาจะมีความสามารถในการมีความสุข มีความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ เรียกได้ว่า self esteem เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อทุกเรื่องในชีวิตของเราเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่เตรียมจะมีลูกหรือมีลูกแล้วไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะ มาเรียนอันนี้ ซึ่งตอนนี้เราทำ Workshop อันนี้ให้เป็นออนไลน์คอร์สแล้วนะคะ ก็มาเรียนได้เลยแล้วก็หมดอายุได้1ปีนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนกัน แล้วก็จะมี session ที่จะได้ให้โค้ชหรือว่าให้มาปรึกษากับนิดาได้1ครั้งด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนสอบถามกันมาได้ที่ Line @coachnida นะคะกลับมาที่ขั้นพัฒนาการช่วง 12-18 นะคะ ซึ่งเป็นช่วงของวัยรุ่นเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นขั้นพัฒนาการที่เรียกว่า identity นะคะ หรือ role confusion นะคะ ไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กสอบผ่านขั้นพัฒนาการนี้ เขาจะมี strong sense of self หรือว่า sense of identity ก็คืออัตลักษณ์ตัวตนที่แข็งแรง มั่นคง คือเขารู้ว่าเขาคือใคร เขามีข้อดี ข้อเสียอะไรนะคะ เขามีคุณค่ายังไงนะคะ ชอบอะไร ไม่ชอบอะไรนะคะ ซึ่งมันจะเกิดมาจากการที่พ่อแม่ได้ให้อิสระภาพในการที่เขาได้ไปทดลองมีบทบาทต่างๆนะคะ เป็นเรื่องของความสามารถ เป็นเรื่องของ passion เป็นเรื่องของความสิ่งที่เขาชอบเรียน หรือว่าอาชีพที่เขาอยากจะทำในอนาคตอะไรเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาชอบศิลปะ แล้วเราก็อนุญาตให้เขาได้ไปลอง แล้วก็อนุญาตให้เขาได้เรียนในสายที่เขาต้องการที่จะเรียน ไม่ใช่แบบเขาชอบศิลปะ แล้วเราไปแบบ เฮ้ย เป็นเรียนศิลปะไม่น่าจะมีงานทำหรอกไปเป็นหมอดีกว่าอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปบังคับเขา อันนี้มันก็จะทำให้เกิดความสับสนและสอบไม่ผ่านในด่านนี้ในขั้นนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า role confusion ก็คือฉันเป็นใคร ฉันชอบอะไร ฉันงง เธอเติบโตมาก็อาจจะเปลี่ยนงานหลายๆสาย หรือว่า แบบงงไปหมดอะนะคะ ไม่รู้ว่าฉันคือใคร ฉันชอบอะไร ฉันมีดียังไงนะคะ ฉันเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ยังไง ฉัน fit in กับโลกนี้ยังไงหรอ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะโฟกัสกับการที่ช่วยเขาสามารถที่จะพัฒนาอัตลักษณ์ตัวตนอันนี้ขึ้นมานะคะซึ่งรวมถึงเรื่องของ identity ในเรื่องของเพศด้วยนะ หลายๆคนช่วงวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมาค้นพบว่าอ๋อเราชอบเพศนั้นเพศนี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่สังคมยุคเก่า เชื่อว่าผู้หญิงต้องชอบผู้ชาย ผู้ชายต้องชอบผู้หญิงอะไรเงี้ย แล้วพอเขาไม่ได้ไปสำรวจ Identity ทางด้าน sexual ต่างๆ เหล่านี้ของเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาสับสนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเป้าหมายของพ่อแม่นะคะ ไม่ควรที่จะเป็นเรื่องของการควบคุม แล้วก็ออกคำสั่งแล้วก็ให้ลูกเชื่อฟังนะคะ บอกให้เรียนหมอก็เรียนหมอ บอกให้ทำแบบนั้นก็ทำแบบนั้นเชื่อฟังทุกอย่างเลย อันเนี้ยไม่ได้ดีกับตัวเด็กนะคะ ในทั้งตอนนี้แล้วก็ในระยะยาวด้วยนะคะ ดังนั้นแทนที่เราจะถามคำถามว่าทำยังไงให้ลูกเชื่อฟังเรานะคะ ให้เราเปลี่ยนกลับมาคิดอย่างนี้ว่าเราควรจะทำยังไงให้เขามี ศีลธรรม จรรยาบรรณ มีคุณสมบัติดีๆ หลาย ๆ อย่างในตัวเอง รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเอง แล้วก็รู้ว่าตัวเองรักที่จะทำอะไร ชอบที่จะทำอะไร มี passion กับเรื่องอะไร แล้วก็ให้เขามีความมั่นใจจากภายในที่จะไปสำรวจในสิ่งเหล่านั้นนะคะ โดยที่รู้สึกปลอดภัยแล้วไม่รู้สึกว่าพ่อแม่จะมาควบคุมหรือมาตัดสินเขานะคะ แล้วก็ให้เขาเป็นคนที่มีทักษะหลาย ๆ อย่างในการที่เขาจะสามารถเติบโตมาแล้วเป็นคนที่ทำการตัดสินใจได้ดี เลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเป็นนะคะ แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาที่ดี อันเนี้ยควรจะเป็นเป้าหมายของเรานะคะ แทนการที่เราอยากจะไปควบคุมและให้เขาเชื่อฟังเรา แล้วอยากจะบอกว่าเวลาที่ลูกท้าทายเรา เวลาที่ลูกอารมณ์เสีย เวลาที่ลูกโมโห เวลาที่เขาไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เวลาที่เขาทำอะไรที่มัน เหมือนกับแบบตรงข้ามกับที่เราบอกให้เขาทำ moment เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ คือ moment ที่จะวัดว่าคุณคือพ่อแม่ที่ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาที่พ่อแม่ได้ดั่งใจ เวลาที่พ่อแม่อารมณ์ดี เวลาที่ลูกเชื่อฟังและทำตามที่เราต้องการเนี่ย มันง่ายค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่แบบวางตัวดี มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี อารมณ์แจ่มใส นะคะ แต่ moment ที่จะพิสูจน์ว่าเราดีจริงไหมเนี่ย คือ moment ที่มันยากๆแบบนี้เนี่ยแหละถ้าเราเจอ moment ที่ยากๆ แล้วเรายังเป็นคนที่มี EQ ที่ดี มีความฉลาดทางอารมณ์ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ นิ่ง รับมือกับปัญหาอย่างมีเหตุและมีผลนะคะ ฟังลูกสื่อสารกับลูกโดยที่ไม่ตัดสินและไม่ควบคุมเขา ไม่บงการชีวิตเขา สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะรู้สึกว่าเราสอบผ่านในการเป็นพ่อแม่ที่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกวัยรุ่นจะท้าทายเราจะต่อต้านเราจะเถียงเราและจะบอกความจริงว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะ ว่าบางครั้งสิ่งที่เราพูดอ่ะมันถูกและมันจริงและมันดีกับตัวเขา แต่มันเป็นธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นที่เขาบอกว่าเด็กวัยรุ่นจะกลับไปเป็นเหมือน terrible two ตอนที่ช่วงเด็กวัย2ขวบเอาแต่ใจตัวเองแล้วมองตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะคะ วัยรุ่นก็เรียกว่าจะไปเป็น terrible terrible two ครั้งที่2นะคะ แล้วเขาก็จะท้าทายก็จะ test limit ของเราว่าดูซิแบบเถียงซิพ่อแม่จะยอมไหมผู้ใหญ่จะยอมเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาทำไปโดยธรรมชาติของวัยเขาที่ต้องการจะทดสอบเรานะคะ แต่ในที่สุดแล้วถ้าเรายืนหยัด ในความถูกต้องนะคะ ในวิธีการเลี้ยงดูลูกที่ถูกเนี่ยนะคะ เขาจะร้องโวยวายหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงเขาไปอย่างถูกวิธีอะค่ะ ในที่สุดเขาจะรู้ค่ะนะคะ เขาจะรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาคืออะไร แต่เราต้องมีความต่อเนื่องนะคะ แล้วเราต้องทำสิ่งที่มันเหมือนจะยากค่ะ แต่มันคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ก็ใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ มาลงคอร์สออนไลน์ Awaken Parents กับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันค่ะ เดี๋ยวก็จะทำคอนเทนต์อื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็ลูกวัยรุ่น แล้วก็ สำหรับใครที่อยากไปติดตามเรื่องขั้นพัฒนาการอ่ะ เคยทำ EP หนึ่งออกมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ 8 ขั้นพัฒนาการของเอริก เอริกสันนะคะ ไปฟัง